สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สอง หนึ่งหกห้าสี่ หนึ่งหก นี่ เป็นไง อ่า ตัววิ่งรูดไม่มานะคะ แต่ว่ามาหกหกนะคะ อืม อ่า นี่นะคะสำหรับดาวเมื่อคืนรวยไหม ใครรวยไหมคะ นะคะ วันนี้ระวังนะคะ ต้อง มา ไปดาววิ่งลูดกันเลยนะคะ ดาว วี ไอ พี กระปุก นะ ถ้าแยกดาวนะคะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก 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 สามสองสามหกสามเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สามสองสามหกสามเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ถ้าแยกดาวนะ แต่ว่าเราจะวินให้นะคะ เราเจาะให้ไม่หมดนะทุกคน เพราะว่ามันเยอะมากนะทุกคน ทุกคนก็พิจารณาเอาเองนะคะ ว่าจะไปตัวไหนเด้อ ไป ไปอะไรดี เดี๋ยวหนูจะมาทำสามตัวให้ นี่นะคะ อ่า นี่นะคะ ถ้าจะเบิ้ล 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 เดี๋ยวอะไรนะ หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า อืม เด่นสี่หกแปดนะคะทุกคน เด่นสี่หกแปดนะ อุ้ยลูกแม่ <laughs> ทุกคน เดี๋ยว โห กล้องตีลังกาเลย โอ้โห ตกใจหมดเลย ตายแล้ว กล้องตีลังกาเมื่อกี้เนี่ย ถ้าใครเห็นนะ ว่ากล้องตีลังกา <laughs> ไปห้าตัวก็พอ ถ้าไปหกตัวไปไหม เอาหกใส่นะ ถ้าจะไป เอาหกใส่ตรงนี้ แต่ว่าไม่ไปเอาเยอะเกินไป
หัวใจ
<laughs> นี่ เด่นสี่หกแปดนะคะ มา มาเน้นกันนะคะ เน้นเกือบหมดอ่ะหนูบอกเลย นี่ศูนย์เจ็ดเขาแยกกันแล้วนะคะ อยากให้แยก อยากแยกเฉยๆนะทุกคน สามหนึ่งหนึ่งห้าอยู่ไหน โอเค อืม ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ สำหรับดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะทุกคน ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะทุกคน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เมื่อคืนก็แตกสามไปแล้วนะคะ ใครตามเด้อ อ่ะ นี่นะคะ ก็คือเน้นเด้อ น้อง ขีดเส้นใต้ไว้คือเน้นนะ ถ้าจะเบิ้ลก็ประมาณนี้แหละค่ะ ดาวก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะทุกคน ประมาณนี้ อ่า เน้นเกือบทุกตัว <laughs> อ่ะ ที่จริงถ้าหนึ่งหกใส่ก็ เอาละ เอาละ ประมาณนี้แหละ อย่าเวินเวอร์ อย่าเวินเวอร์ เอาโอเค ประมาณนี้ ขอให้โชคดีนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะทุกคน ขอให้โชคดีนะคะ